ขึ้นอย่างนี้นะคะ เป็นเนื้อ มาก ดึกดึกดื่นดื่น
Weißt du, die kleinen,
อืม
die kleinen
ขณะนี้เวลาจะสามทุ่มแล้วนะคะ ใกล้จะมืดแล้ว แต่ว่า เราก็ยังคงทำงานแบบไม่ค่อยขยันขันแข็ง บางช่วงก็ขี้เกียจขี้เกียจเนาะ บางช่วงก็เฮ้ยอยากทำให้เสร็จแต่มันไม่เสร็จสักทีค่ะ เนาะเรามีบ้านเป็นของตัวเองต่อไปก็อันไหนที่ซ่อมได้เองก็คงจะต้องซ่อม จะรอช่างหรือรอให้คนอื่นมารอมาช่วยอะ ที่เนี่ยหาคนยากมากเลยค่ะพี่ๆหาแบบคนงานอะยากเหมือนอุ้มไม่รู้ว่าเขาเล่นตัวหรือเปล่าหรืออะไรหรือเขาไม่ว่างจริงๆแต่แต่หาคนงานมาช่วยยากจริงๆค่ะพี่ๆยากมาก เช้าเย็นใครกินอะไรสกปรกจังเลยตรงเนี้ยหืมกินอาหารสกปรกอ่ะลูกกับข้าวอุ้ยต้มซุปปลา อาหารขึ้นชื่อของประเทศเซอร์เบีย อันนี้คือแกงปลา แกงปลาคาร์ฟ เมื่อวานเพื่อนบ้านเขา ทำต้มปลาค่ะ ต้มปลาคาร์ฟเป็นอาหาร traditional เป็นอาหารพื้นเมืองของคนประเทศเซอร์เบียนะคะ เมื่อวานเพื่อนบ้านนะคะมา เพื่อนบ้านข้ามไปอีก สามหมู่บ้านสามบ้าน เข้ามาคุยธุระกับแฟนอุ้มแล้วเขาบอกว่าเขาทำต้มปลาไว้เขาอยากให้อุ้มชิม อุ้มก็เอาหม้อ อุ้มก็บอกว่าเขาบอกว่าให้เอาหม้อไว้ใส่ อุ้มก็เอาหม้อแค่นี้ค่ะ เราเกรงใจเขาเนาะหม้อเล็กๆเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เธอต้องเอาหม้อใหญ่ๆไปใส่ อุ้มก็เลยหยิบหม้อนี้นะคะพี่ๆ อุ้มก็เลยหยิบหม้อนี้ เขาบอกว่าเออเนี่ยมันต้องขนาดนี้ เราก็เดินตามตูดเขาไปค่ะ แล้วพอไปถึงบ้านเขาก็แนะนำภรรยาแนะนำลูกของเขานะคะว่าชื่อนี้ชื่อนี้ต่อไปเราเป็นเพื่อนบ้านกัน ต่อไปอลิสาเขาจะมาทานกาแฟ ที่บ้านเราบ่อยๆแล้วเราก็จะไปทานกาแฟที่บ้านเขาบ่อยๆนับตั้งแต่นี้ไปนะเขาว่าอย่างนี้เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเขาว่าอย่างนี้เราก็แบบเฮ้ยดีใจมากเลยค่ะพี่ๆคือถึงแม้ว่าไอ้ตาอ้วนบ้านตรงข้ามตรงนี้นะคะ กับคุณป้า ข้างๆบ้านเขาไม่คุยกับเราก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะยังคงยังจะมีคนอื่นๆที่เขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเรา ไม่มากก็น้อยเนาะเราก็ ค่อยๆซึมซับค่อยๆเรียนรู้ คนต่อคนไปว่าเป็นยังไงเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าเช้าจากประเทศเซอร์เบียค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้ เรา ไม่มีโปรแกรมค่ะว่าเราจะไปไหนกันยกเว้นตอนสายๆก็จะมี หนุ่มๆช่างที่เขามาทำบ้าน summer house ต่อแต่ถ้าอากาศไม่ดีฝนตกลมแรงเขาก็จะไม่มาซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ก็เป็นวัน easy ของเรามากกว่าอุ้มดีใจมากเลยค่ะพี่ๆวันนี้คืออยากจะอยากจะแชร์มากๆเลยนะคะคือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่แล้วค่ะอย่างที่พี่ๆเห็นก็จะมีสสเปะสปะอย่างนี้บ้างพูดภาษาเขมรสเปะสปะอย่างนี้บ้าง ห้องแต่ห้องครัวเอ้ยไม่ใช่ห้องครัวห้องนอนเนี่ยก็คือเริ่มเป็นเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ ก็ถือว่าเราสามารถอยู่ได้เริ่มค่อยๆอยู่ค่อยๆปรับตัวค่อยๆจับนู่นไปใส่ตรงนี้นะคะเอาตรงนั้นเอามาไว้ตรงนู้นตรงนี้ซึ่งครัวเนี่ยก็ยังไม่เสร็จเต็มที่ก็เดี๋ยวจะมีตู้อีกอันหนึ่งมาใส่แล้วก็ตรงฝั่งตรงนี้ก็จะมีเป็นชั้นวางของนะคะช่างบอกว่าช่างก็เป็นคนที่เขาให้อุ้มไปเอาเอาซุปปลาเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าประมาณ สาม สี่ ไม่เกินห้าอาทิตย์เขาจะทำเสร็จนะคะเพราะว่าช่วงนี้เขาก็มีงานอื่นเหมือนกันเนาะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่อุ้มดีใจมากค่ะพี่ๆคือ ลีโอค่ะลีโอยอมออกไปข้างนอกบ้านแล้วค่ะช่วงหลังๆเนี่ยลีโอออกไปบ่อยขึ้นแล้วก็ ออกไปทั้งเช้าทั้งเย็นซึ่งตอนแรกๆ สามสี่ วันแรกห้าวันแรกลีโอไม่ออกบ้านเลยอุ้มก็ คือคิดหนักแล้วโคล่าก็อยู่ข้างนอกแล้วลีโอไม่เคยโตมากับแมว แต่โคล่าเขามีแมวเป็นเพื่อนตอนที่เราไปเอาเขามาเนี่ยเขาก็มีแมวที่บ้านหลังนั้นมีแมวห้าตัวสำหรับโคล่าลีโอไม่เป็นปัญหาแต่ลีโออ่ะจะเป็นปัญหากับโคล่า ลีโอออกไปข้างนอกแล้วก็ถ้าเห็นว่าโคล่า เขามัดถุงมัดไว้คือลีโอก็จะค่อยๆย่องค่ะย่องออกไปแล้วก็นั่งมองว่าอีหมาโง่ตัวนี้ทำไมมันยอมให้คนมัดเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะคืออุ้มดีใจมากเลยค่ะพี่ๆค่ะแล้วอุ้มต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคอมเมนต์สำหรับกำลังใจเนาะสำหรับ การลุ้นระทึกเนาะว่าชีวิตของอุ้มมันจะเป็นยังไงต่อไปซึ่งตอนนี้ นับได้ว่าเริ่ม กำลังจะผ่านจุดการย้ายบ้านที่หนักหนาที่เหนื่อยที่ล้าที่ท้อค่ะทะเลาะกับแฟนบ่อยมากนะคะคือยานอตบอกเธอเป็นประสาทแล้วเหรอเธอเธอจะหาแต่เรื่องด่าฉันอยู่นั่นแหละฉันแค่บอกว่าเธอจับตรงนั้นมาใส่ตรงนี้คือ เราก็ทำงานของเราไปเขาก็สั่งนั่นสั่งนี่มาซึ่งมันมัน stress มากเลยค่ะพี่ๆเขาเรียกว่าอะไรนะ stress บ้านเราคือมันเก็บกด มันเก็บกดมากเลยคือฉันทำยังไม่เสร็จเธอมาสั่งอีกแล้วเราก็ด่ากันไปเมามันมากเลยค่ะผัวเมียคู่นี้เนาะแต่เราก็ดีกันไม่ไม่ไม่กี่นาทีไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราก็ดีกันแล้วค่ะบ้านนี้เขาด่ากันอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะลีโอเห็นไหมคะมาอุ้มให้ดูค่ะว่าลีโอเขาเขาจะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เขาจะนั่งอยู่ตรงระเบียง ไม่ใช่ระเบียง ตรงขอบหน้าต่างค่ะพี่ๆ เขาจะนั่งอยู่อย่างนี้เป็นชั่วโมงเลยนะคะแล้วเขาก็มองคนเดินไปใครขับรถผ่านมาแมวตัวไหนเดินไปหมาตัวไหนเดินมาเขาก็จะนั่งอยู่เห็นไหมคะเขาก็มองของเขาก็มีความสุขของเขาอุ้มก็ถือว่าอุ้ม ดีใจอีกระดับหนึ่งค่ะซึ่งไม่ใช่เฉพาะเรานะคะที่จะอยู่ที่นี่ได้ถ้าลีโอไม่ happy อุ้มก็คงจะไม่ค่อยมีความสุขเหมือนกันเนาะเพราะลีโอก็ย้ายมา ก็คงจะแปลกใจแปลกที่แปลกทางเหมือนกันแต่ตอนนี้ลีโอเริ่มปรับตัวได้แล้ว อุ้มก็เริ่มโล่งใจอีกระดับหนึ่งค่ะพี่ๆมาค่ะเดี๋ยวอุ้มจะพาไปจอบนะคะว่าห้องสภาพบ้านตอนนี้จะเป็นลักษณะยังไงอยู่นะคะ อย่างที่เห็นยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันยานอสจะต้องไปเยอรมันอุ้มก็จะต้องอยู่บ้านคนเดียวกับลีโอนะคะกับโคลาไปค่ะ นี่ เออเดี๋ยวอุ้มไปเอ่อพาพี่ๆไปห้องดาดฟ้าข้างบนดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะเพราะเมื่อวานอุ้มขนสมบัติไปไว้ข้างบนเยอะมากเลยมาจ้าเดี๋ยวอุ้มจะพาพี่ๆไปดูข้างบนดีกว่าวันนี้มาค่ะเดี๋ยวนะ หาที่วางกล้องแป๊บ หาที่วางกล้องไม่พอ เราจะต้องหาไม้มาด้วยนะคะ มันจะมีไม้ไว้ดึง ตรงนี้เห็นไหมเนาะนี่ดึงลงมา โดนหัว โดนหัวเจ้าของ วันนั้นอุ้ม ให้ยานอสนะคะ ขึ้นไปทำความสะอาด นางหายไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นางบอกว่าฉันหายใจไม่ออก ฉันกำลังจะตาย นางว่าอย่างนี้ เพราะว่าข้างบนตั้งแต่มีบ้านหลังนี้นะคะ เป็นปีแล้วไม่เคย ทำความสะอาดไม่เคยอะไรเลย เนี่ยค่ะ ก็ดึงบันไดลงมาอย่างนี้ แล้วตอนที่ช่างเขามาใส่โฟมข้างบน มาทำ ใส่กระเบื้องอันใหม่เนี่ย คือมันรกมากค่ะพี่รกโคตรของความรกนะ ฝุ่นก็เยอะมาก คือเวลาเราเดินลงมาเนี่ย ฝุ่นมันก็จะติดขาเราลงมาตรงเนี้ยเต็มเลย ดังนั้นวันนั้นอุ้มก็เลยหลอกล่อให้ยานอสนะคะ ขึ้นไปข้างบน นางก็บ่นจนทุกวันนี้ก็ยังบ่นอยู่ มาจ้าพี่ๆอุ้มจะพาพี่ๆขึ้นบันไดไปนะคะ นี่ เกาะดีๆ เนี่ยอุ้มเอาพรมมาวางวันก่อน นี่ค่ะ ดาดฟ้า ไม่ใช่ดาดฟ้าที่ห้องใต้หลังคา อ่าเวลาขึ้นเราก็จะต้องจับให้แน่นๆ ขึ้นอย่างนี้นะคะ เป็นห้องใต้หลังคาอึ๊บ นี่ <laughs> สกปรกมาก ซึ่งถ้าอุ้มเปิดหน้าต่างตรงนี้มานะคะนะคะ นี่ก็จะเห็นบ้าน summer house ที่สภาพเป็นอย่างนี้ นี่ ต่อไปตรงนี้จะเป็นข้างล่างตรงนี้ จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ถ้าอยู่ตรงนี้เราก็จะมองเห็นสวนไปถึงสุดสวนของเราเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านลุงอิมเรเนาะ นี่ มาถึงแล้วค่ะ ห้องใต้หลังคา ซึ่งถ้าพี่ๆสังเกตนะคะ อันเนี้ยที่เขาอุ้มอุ้มไม่รู้ภาษาช่างอ่ะ อุ้มขอโทษจริงๆนะคะพี่ๆ อุ้มเรียกไม่ถูกนะ คือเขามาใส่โฟมแล้วเขาก็ทำคือให้มัน เก็บความอุ่นได้ดีขึ้นช่วงหน้าหนาวอะ แล้วก็กันความหนาวเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ภาษาช่างเราเรียกไม่ถูกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสมบัติพัสถานที่เราไม่ค่อยได้ใช้ที่อุ้มขนมาไว้กับยานอสนะคะ เมื่อสองสามวันที่แล้วเนาะ ก็ ถ้าสิ่งไหนที่เราจะใช้เราก็ค่อยมาเปิดลังหา ถ้าอันไหนที่แบบ ไม่ไม่ไม่จะใช้แล้วก็แยกไว้ต่างหาก เพื่อ ไว้ใส่ลังแล้วก็ไว้ไปบริจาคเนาะ ข้างบนตรงนี้เราจะทำเป็นห้องนอนสำหรับแขกซึ่งมันจะเชื่อมกับประตู ตรงนี้นะคะตรงนี้มันเป็นหน้าต่างแต่ว่า เดี๋ยวเขาจะมาทำให้มันเป็นประตูนะคะเชื่อมกันไว้สำหรับรับแขกจ้าอย่างที่อุ้มบอกเนาะใครมาเซอร์เบียไม่รู้จะไปไหนก่อนถ้ามาแถวนี้ก็แวะมาได้นะคะมาค้างสักคืนสองคืนเนาะอุ้มว่าจะทำเป็นแบบโฮมสเตย์อะค่ะแบบ แบบว่ามีอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยแบบแก้เซ็ง <laughs> แก้เซ็งไปอะค่ะตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างเปิดได้นะคะตรงเนี้ย มันต้องดันตรงนี้ออกแล้วมันก็เปิดได้อะปิดหน่อยเพราะว่า ความร้อนจะได้ไม่ค่อยเข้าเนี่ยค่ะ อืม ถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนเนาะจะมาเซอร์เบียแบบเฮ้ย ไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหนเนาะถ้าแบบลงเครื่องมาแล้วอะถ้าอยู่เบลกราดแล้วเบื่อ เบลกราดอะอย่างสวยเลยนะอุ้มยังไม่เคยไปแต่ว่าคนที่เขาไปหลายคนแล้วเขาบอกว่าเบลกราดเนี่ยอย่างแบบสวยมากเลยคลาสสิกมาก ถ้าใครแบบเบื่อเบลกราดแล้วอยากจะมาโซนฝั่งเนี้ยค่ะเพราะว่าอุ้มอยู่ติด เขต ชายแดนประเทศฮังการี ถ้าโรเมเนียมันจะไปฝั่งนู้นคนละฝั่งกับที่อุ้มอยู่เลยนะอุ้มจะมาฝั่งฮังการีสโลเวเนียแล้วก็ออสเตรียค่ะมาฝั่งเนี้ย ตามที่บอกอะค่ะที่ในคลิปเนาะ อืมโอเค นี่ก็จะเป็นสมบัติที่เราไม่ค่อยใช้ เวลาเข้าข้าม บันไดลงอันนี้เราก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกค่ะที่อยู่ข้างล่างนะถ้าในอนาคตตรงนี้เราจะปิดค่ะพี่ๆปิดเลย แล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็จะปิด ตรงเนี้ยก็จะไม่มีแล้วเนาะ อ้าวมาค่ะลงกันไปดีกว่า ลงก็ต้องลงอย่างนี้ นะคะ ลงผิดวิธีหัวก็ทิ่ม
Was ist das hier?
ทำกับข้าวนอกบ้าน
Okay. So, kann man anfangen.
โอ้ แฟนอุ้มแกไปซื้อเครื่องตัดหญ้ามาค่ะพี่ๆตัดหญ้าเหมือนที่ตัดหญ้าที่บ้านนอกเราอะตัดให้วัวให้ควายงั้นแหละ นางบอกว่า ฮะ Hast du zwei oder was?
Nein, das ist der Griff.
อ่าโอเค <laughs> นึกว่าซื้อมาสองอันด้ามโอ้ยตกใจหมด แกบอกว่า ไอ้พวกวัชพืชที่เห็นตรงเนี้ยรกหูรกตาแล้วในอนาคตเราก็ต้องใช้อุ้มก็บอกว่า เอออยากซื้อก็ซื้อไปอยู่เยอรมันไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราไม่มีสวนเป็นของตัวเอง แต่พอตอนนี้นะคะมา นางก็ เป็นชาวสวนเต็มตัวแล้ว อยากซื้ออะไรก็ซื้อไปโลดเนาะ อุ้ยคนหนักเลย Stop it so schwer
Deswegen hat man ja den hier.
หนักมาก หนูตัดไม่ไหวนะ เดี๋ยวค่อยมาดูช่างเขาทดลอง แต่ว่าไม่มีเบนซินค่ะ ต้องไปหาเบนซินมาก่อนค่ะพี่ๆ เดี๋ยวตอนเย็นๆนู่นแหละถึงได้ไปปั๊มน้ำมันไปซื้อ
Muss ich erst Mechaniker holen, wo das zusammen.
มาค่ะ กินข้าวกันค่ะพี่ๆ อุ้มไม่หิวนะคะ อุ้มจะทำให้ยานอตกินคนเดียว ทอดของคนที่นี่นะคะ อ่ะ สามี มีผู้ ช่วยตลอดเวลา
Na, na, jeste, ima.
E sad, ponekad još da se da.